เปิดบ้านของคุณสมจิตรจงจอหอสร้างไว้อยู่อย่างอบอุ่นกับครอบครัวค่ะวันนี้จะพาทุกท่านนะคะไปติดตามเรื่องราวของหนุ่มสมจิตร ซึ่งทางด้านของเขาชื่อตอนนี้อย่างก็คือพันตรีสมจิตรจงจอหอเป็นอดีตนักกีฬามวยสากลสมัครทีมชาติไทยเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญทองเอเชียนเกม2สมัยเหรียญทองซีเกม3สมัยได้รับเกียรติให้เป็นผู้เชิญธงชาติไทยนำคณะนักกีฬาทีมชาติไทยในพิธีปิดโอลิมปิกเกมครั้งที่ 26 ด้วยล่ะค่ะในวันนั้นนะคะก็สู่ความสำเร็จในวันนี้จะพาทุกท่านไปชมบ้านของเขาอยู่ที่โคราชค่ะซึ่งต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ใหญ่สมจิตรสร้างไว้อยู่กันกับครอบครัวสำหรับชีวิตครอบครัวเองเขาสมรสกับคุณอุ๋มนางสศิธรมีลูกด้วยกัน2คนค่ะคืออภิภูจงจอหอหรือว่าน้องกำปั้นและน้องพิชามัน จงจอหอหรือว่าน้องจันเจ้านั่นเองค่ะเป็นต้องบอกว่าครอบครัวนี้เนี่ยเขาอบอุ่นกันมากๆวันนี้ทางทีมงานเก็บภาพมาฝากกันด้วยค่ะเป็นยังไงมาติดตามสำหรับบ้านหลังนี้ของเขากันเลยค่ะ